โอ้ย พี่น้องเอ้ย จะเฮ็ดคลิป พ่อครัวเข้าครัวตั้งดีก็ยากเลยนะมันมืด เอาแล้วเอาแล้ว ว่าไงทำให้กิน เขาว่าอย่าเดินขวางทาง พ่อครัวเดี๋ยวอารมณ์จะเสีย พ่อใหญ่เจทำเป็นเบิดทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อ แต่แกตั้งบ่อยากเฮ็ดนี่ I say husband นะ good good chef good cook.
How do you know?
I know you like to cook, but him no want to cook because me not eat ฝรั่ง food. อู้อู้ติงอู้ติงตอง น้องพักพัก
Chinese food.
วันซุป
That's from the soup.
เดี๋ยวเอา อัน เน็ตซี่มาบอกอันหนึ่งเด้อจ้ะเดี๋ยวเน็ตจะเสียบลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ ให้คนที่รักซิมบ้าเนาะชอบซิมบ้าเนาะเพราะว่าเน็ตไปเปิดช่องของ
That's from the soup.
ซิมบ้า ใน TikTok ชื่อช่องของซิมบ้าว่าซิมบ้า จอมป่วน เขาเป็นช่องของเขาโดยตรงเนาะถ้าใครชอบซิมบ้าก็เข้าไปดู
I read
ที่ TikTok เนาะจ้ะ เน็ตเพิ่งจะเปิดเมื่อวานนี่แหละ ส่วนช่อง YouTube เน็ตก็เลยสิทำเกี่ยวกับ ชีวิตของเน็ตแล้วก็การทำอาหารการทานบ้างเล่าประสบการณ์ชีวิตบ้างหรือว่าใครมี ความคิดเห็นอะไรยังไงคือเน็ตสิทำในช่อง YouTube ซิมบ้าอาจจะมีแบบแวบๆแบมๆนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าอยากเห็น ความ อะไรอะ จิตประจำวันเหรอ ที่เขาใช้น่ะให้เข้าไปดูช่อง TikTok ซิมบ้าด้วยจ้ะ เดี๋ยวเนจะเสียบลิงก์ไว้ให้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยววีดีกว่า
Hey!
<laughs> มีคนมาแอบเบิง มาเร็วไปไวแท้ หันหันหันพักพัก โอ้สปาย
She wanna know my recipe, but I'm not share anymore.
Why not?
Because I do the recipe, she never do.
อ๋อ
I show him cake recipe, I never see her making cake.
โอ้ย แน่ <laughs> พูด อ่ะ
I never see. Oh, they can smell, eh?
อ่ะ
Eh? Can smell, eh? What daddy is doing, eh?
พูดนะเอ้ย
Eh?
อืม What daddy doing อะ พี่น้องหันหันพ่อครัว พ่อครัวทำคล่องแคล่วทำว่องไวทำแบบเชฟ in the restaurant พุ่นแหละ
Mm.
But มาจากไหน อนุน้ำซุป อันนี้ เนื้อ
Noodle. You need to take the noodle and then the soup.
อืม อืม When you stay Thailand, me cook for you, but when you go out Thailand, you need to cook for me.
Oh yeah.
โอ้ยิ้มพี่น้องยิ้มอยากให้ไปแห้ง อยากให้ไปครับ ฉันรอไม่ได้แล้ว ฉันอยากโชว์บ้านฉันให้เธอดูกันว่ะ รอได้บ่ได้ก็บ่ฮู้ละวีซ่ามันสิผ่านบ่ รอบหลังมันว่าเพิ่นสิเอาลูกไปบัดนี้ เอาแม่มันให้ผ่านก่อนเถอะ เด็กน้อยนี่เพิ่นว่าบ่ยากดอกบ่ยากจั่งใด บ่ยากล่ะ แต่ปีหน้าสิได้พาเขาไปทำพาสปอร์ตอยู่พี่น้องเอ้ย ให้น้องฝน15ก่อนให้เขาเป็นนางสาวก่อนถึงจะทำขี้เกียจไปเปลี่ยนที่หลัง ขี้เกียจวิ่งขึ้นวิ่งลง อืม
Pepper.
จักสิถ่ายจั่งใดล่ะ เอา ถ่ายแบบไกลมั่งแบบใกล้มั่ง ตบใส่ป๊อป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 
Bit of chili and a little bit of black pepper.
เอ้ยพริกไทยป่น พริกไทยดำป่น เอาละ นี่ ยืนไกลๆขี้เกียจไปขวางฮักแก เดี๋ยวพวกขั้วเดินบ่สะดวกสิเกิดอารมณ์
Where I'm going to put this.
บ่ ดี ไกลไกล ว้าว เอาไปเทใส่ในหม้อซุป
It's the soup cook very small, slow. Okay. Cook two.
โอ้ look nice.
I'm not cooked the noodle yet.
เออ
What's this in here?
How long you need to cook? 30 minutes, 40 minutes.
Well, until the
ใส่เกลือบ่ใส่เกลือใส่เกลือ
There you go.
Mushroom oil เหรออะไรนะ
Little bit, just to give a bit.
Not mushroom เนี่ยนั่นอันอะไรนะ หอย
Oyster.
Oyster yeah ซอสหอยเดี๋ยวบ่แม่นซอสเห็ดเด้หัน
Oyster. Oyster.
Oyster
And
oyster หันละ
let cook now.
Finish.
We're too early yet.
หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ล่ะ แกว่าปล่อยให้แครอทกับผักมันสุกเพราะว่าไก่มันสุกแล้ว จากนั้นพ่อจะกินก็ค่อยมาลวกเส้น เอา เมนูสามีวันนี้ เมียไม่ต้องทำ Thank you very much for cooking
That's okay. That's only the soup.
food for family.
Yeah. You want to put this in the fridge? Just mix my sauce a bit.
Who say man cannot cooking? Look at this. ชิมชิม มาอยู่แล้วชิมอีกกัน ยังบด โอเคโอ้ เอา poison เหรอ
Good.
อ๋อ
Need to cook now. Hot, spicy. <laughs>
ซิมบ้า กินแล้วก็นอน ทำนั่นจัว เร็วปะฝากช่องเจ้าของหน่อยซิมบ้าครับ ซิมบ้าครับ เฮ้ย บอย ซิมบ้า พี่น้องเบิง ซิมบ้าครับ ทำเมีย เบิงให้เมื่อวานนี่ หายมาแล้ว ลูกกระตงลูกกระตา จมูกก็ไปแล้ว ถ้าใครคิดถึงซิมบ้า อย่าลืมด้วยจ้าไปติดตามหรือว่าไปดูความ ซนความมึนความดื้อเขาในช่องของซิมบ้าจอมป่วนด้วยจ้ะ TikTok เนาะ เพราะว่าเน็ตต้องแยกแล้ว YouTube ก็คือทำแบบ อะไรอีกอย่างหนึ่ง ถ้าความสนุกเฮฮาของซิมบ้าหรือใครชอบน้องซิมบ้าก็เข้าไปติดตามน้องในช่อง Net Channel TikTok ซิมบ้าจอมมึนเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเบิ่ง กินแล้วก็ ความชีวิตแค่นี้ละ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย